สวัสดีครับ FC ยามค่ำคืน เงียบป่าช้าวัดดอนเลยครับ พบกับช่องพรชัย หมูกระทะนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับ ยามค่ำคืนเงียบสนิท รถก็ไม่มีวิ่งเลยครับ ลูกค้าก็ไม่มีโทร นี่ฮะ ร้านพรชัย หมูกระทะ 0956987216 โทรสั่งได้เลยนะครับ มาอุดหนุนกันเลย ทางโน้นก็หลานๆทำขนม ส่งกันนะเดี๋ยวจะให้ไปดู ให้เขาทำเยอะๆก่อนนะ ยามค่ำคืน โอ้ย แย่ๆครับเศรษฐกิจแบบนี้ตายแน่ๆเงินหมุนไม่ทัน นี่ครับ FC ยอมรับเงียบมากๆครับ รถจะไม่มีวิ่งเลยเนี่ย ดูนะเงียบ หมด นะเข้าไปดูแล้วหลานทำขนมส่งให้ลูกค้ากันครับ รายได้พิเศษของเขา นี่เจ้าตัวแสบ นี่ ครับ น้องโบ้ เจ้าตัวแสบร้าย นี่ฮะ ดูคนหล่อ แม็กทำขนม นี่ฮะ
คนหล่อ
โอ้โห ไม่เจออะไรมาเรียกอย่างเดียว
พูดซะเขินเลย
นี่ฮะทำขนมหลอกเด็ก นี่ได้ละสองแผงสามแผง นี่มาดูเจ้าตัวแสบ บอก ไปไหน ไปไหน
หมา
ฮะ เดินหนีเลยอ่ะนอนนู่นเลย ฮะ ตัวแสบ คลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้นะครับ FC กดไลค์กดแชร์กดติดตามหน่อยนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย